ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับ เอ่อ ชื่ออะไรวะ
เปิดมา โอ้
ไปไปไปเร็วเร็ว นี่นะครับ ผม เร็วเร็วปื้ม เร็ว เร็วอยากได้ อยากได้ โอ พี ป่ะเนี่ย ถ้าอยากได้ก็รีบผ่าน พี่ยายากเหรอวะ
อืมยาก
นี่ไอมอนยังประเมินได้ระดับความง่ายโคตรง่ายเลยนะ ขอไอมอนยากกว่า ไอขอไอมอนง่ายกว่า ดูดูดูเทพเทพเทพดูดูดูเทพทูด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 ู ดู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 เป็นไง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 ดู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 เป็นไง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  ใกล้มืดแล้วเดี๋ยว ที พี ครับ ที พี สัตว์ทุกตัว มาอยู่ณตรงนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
ไปลืมวิ่งอ่ะ ได้เหรอ ไม่ได้ โอเคเสียงน้ำ ปุ่นวางบล็อกอะไรเนี่ยทุบเลย
ไหน
เนี่ยตรงนั้น
ไหน อืม มันเป็นที่กั้นขวา สวัสดีกูทีพีมาเนี่ย ปื้มทำไมกากจัง เดี๋ยวกูให้มึงมาอยู่ด่านสุดท้ายดีกว่า ที พี มึงรู้วิธี ที พี นั่นปะ ทับ ที พี ทับทับ ที พี ปื้มกาก นี่นะครับ เรามาดูเด็กติ๋ม เด็กติ๋มชื่อปื้ม กำลัง เด็กปื้มเร็วๆ
ไปไม่ได้ ตายตลอด
ดูดิไง save เลยมืดแล้วเนี่ย save ดิ save ดิ
โอเค
เฮ้ยรอให้ไอ้นั่นดับก่อน พอแล้ว เช็ค
โอ้โห วางบล็อกเพิ่มดิ
ไม่มันง่ายเกิน นี่ง่ายสุดของความง่ายแล้วดูดูตื้อตื้อดู
<laughs>
แล้วก็แวบมาอย่างนี้เลย เป็นไงอันนี้โคตรง่ายเลยดูดูดูกระโดดให้ดูงอ งอ เดือด ง่ายปะล่ะง่ายอย่าไม่อยากบอกใครอ่ะ ดูอันนี้โคตรง่ายเลยว้าวกึบ เอาไม่ถึงหรอ
วิสุตาบาวิสุเบ
พอมาถึงนี่แล้วมันก็จะได้นะครับเพิ่มเพิ่มดูดู เพิ่มไอ้เหี้ยเดี๋ยว เล่นเซิร์ฟออนไลน์เปล่า
จะจะปุ้มต้อง ไอ้นี่ด้วยนะ อะไรนะ
เออ
ต้องให้ ไอ พี ปุ้มอะ ให้ game mode
ไม่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปไอ้นี่เลย